ออกมาตั้งเองเลย นี่ถามแบบนี้เลยเหรอครับ คุณจะไปใช้คนดูอยู่หรือเปล่า <laughs> ผม มีกระแสมาเหรอครับ ผมรักเขานะฮะคือไม่ผมไม่ไปไหนหรอก ผมก็อยู่ที่นี่คือสบาย อยู่ Topline สบายมาก เพราะว่าผมแทบจะเป็นศิลปินคนเดียวที่ แต่ไม่ใช่เพราะว่าเขาตามใจแล้วแบบเราทำอะไรก็ได้ไม่ใช่แต่ว่าคือเขาค่อนข้างไม่ค่อยซีเรียสกับผมเท่าไหร่ เพราะว่าเราเดินตรงทั้งหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกคิวงานอะไรต่างๆ ผมรับคิวกี่คิวผมก็ส่งเจ้านายทั้งหมด เพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุน แล้วตอนเนี้ยบริษัทผมเชื่อเลยว่าคุณจะดังแค่ไหนก็แล้ว แต่ผมให้การันตีแล้วว่ายอดขายแผ่นคุณไม่เกิน 10,000 แผ่นหรอก ตอนเนี้ยแล้วเราก็ต้องเข้าใจบริษัทด้วย สมัยที่ขายแผ่นได้เขาไม่เอาค่าตัวกับศิลปินเลย ไม่แบ่งเลยนะฮะไม่แบ่งเปอร์เซ็นต์เลย คือเขากินเฉพาะค่าขายซีดีเขาก็รวยแล้ว แต่ตอนนี้ซีดีขายไม่ได้ ฉะนั้นศิลปินก็ต้องเผื่อแผ่ให้กับบริษัทด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เรื่องของการตั้งค่ายเองคงไม่มีอะครับ ผมไม่ทำผมขี้เกียจผม ขี้เกียจปวดหัว เอาแบบนี้ดีกว่า สบายๆ